โอเคครับก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมแฮกเกอร์อาหรับนะครับ วันนี้ผมจะมาใช้แอปโปรนะครับ นี่ครับ มันน่าจะไม่เชิงโปรนะครับ แต่มันจะมีโปรแกรมเหมือนโปรนะฮะ ใน Free Fire เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ 1.7 เลยแล้วนะครับ ผมจะไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ คือมันเป็นของเวียดนามนะครับผมโหลดมาแต่ช่อง ไม่รู้ครับจะไม่ได้เดี๋ยวจะให้ลิงก์มานะครับ แอปนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเอานี่ก็ได้ครับ เอานี่ ลบไปก่อนก็ได้ครับ นี่ครับ <coughs> มีเสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ รอครับ รอลงเต็มรอครับ ไม่มีรหัสนะครับ อ๋อครับนี่ครับ Free Fire เวอร์ชัน1.620เฮ้ย 1.62.3 ครับ ครับกดตรงนี้ครับเริ่มใช้งานนะครับ โกหรืออะไรจำไม่ได้ครับแฮกนะครับ เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับรอนะครับ นี่ครับโปรแกรมมานะครับ ครับย้ำนะครับ ไม่ใช่สคริปต์นะครับ แล้วก็ไม่ใช่โปรนะครับ มันเป็นแอปช่วยยิงนะฮะมันไม่ได้ล็อกหัวแล้วก็ไม่มีเส้น ESP อะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็นี่ กดตรงนี้นะครับ ไหนๆแป๊บนึงนะครับ นี่ครับที่มันเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่ต้องกดก็ได้นะครับนี่มันจะมีตัวอะไรมารู้ผมไม่รู้ครับ มันน่าจะใช้ในคอมมั้งไม่รู้นะครับ ถ้าจะกดกลับก็กดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตรงสี่เหลี่ยม ครับนี่ครับ ผมน่าจะเปิดทุกอันเลยนะครับ บางครั้งก็ปิดอันหนึ่งนะฮะ เราไปเข้าเกมกันเลยนะครับ จะเล่นในรหัสรองนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะฮะ ไปเลยบโอเคครับมาเจอกันในเกมมันนะครับ
I'm the leader of the pack.
คือ แขนเสาอากาศอะผมมันติดมากับแอปที่ผมลบไปแล้วแต่มันไม่ออกนะครับ ผมโหลดมาจากแอปM อะไร N อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ครับ ช่องเขาน่าจะโดนแบนนะ เพราะเขารีโปอะ NTPX2 อะไรเนี่ยครับ ครับ นี่ก็คือ ID ผมนะฮะแอดมาเล่นด้วยกันเลยนะครับ แค่นี้ผมอยู่นะฮะ
I'm the leader of the pack.
แล้วก็เปิดเป็นโปรเลยครับ ใครเคยเล่นโปรก็จะรู้นะฮะว่า
I'm the leader of the pack.
มันก็โกงนะ <coughs> นี่ครับผมจะเล่น CC แรงนะครับนี่ครับ ครับ เปิดเลยนะเปิดเป็นโปรเลยนะ ตรงข้างบนสุดนะครับ ที่ ตัว RES นะครับ เปิดเลยนะครับ เป็นปุ่มสีแดงครับ แล้วก็เปิดเรื่อยๆนะครับ ให้มันเขียนว่าคำว่า no ครับ มันจะเปิดนะครับ ถ้ามันยัง O F O F O W F มันจะไม่เปิดนะครับ ไม่รู้ผมเก่งภาษาอังกฤษนะครับ <coughs> มีเสียงแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ เราจะซ่อนก็ได้ไม่ซ่อนก็ได้นะฮะ ขออภัยเสียงนะครับ ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ มันน่าจะรีเกมอ๋อไม่มันไม่รีเลยครับ อ๋อผมซื้อผิดปืนนี่ว่ะ ขอไปแล้วนะครับ <coughs> ถ้ามีโปรลงแรงเดี๋ยวผมจะเอามาแจกหรือเอามาเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็เอาไปลงแรงในรหัสนี้แหละครับ ผมหลอนนี่ มันล็อกดีก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ใช้มาเป็นวันแล้วนะ ผมใช้เริ่มแรกมันติดหัวนะ นั่นมันก็ล็อกอยู่นะ ผมจะลองปิดตัวสองนะครับ ผมเคยใช้แล้วปิดตัวสองมันจะยิงดีนะครับ แล้วก็ปิดตัวทาง ที่มันอยู่สุดครับ ที่เขียนว่า no G no T อะไรนะ นี่ครับล็อกดีนะครับ แนะนำให้ปิดตัวที่สองไว้นะครับผม ตัวที่ W A L L อะไรนะครับ <coughs> ถ้าฟรีหนึ่งแมตช์นะครับ มันไม่ล็อก100%แต่มันก็ล็อกครับ ก็ดีกว่ามันไม่ล็อกให้อะครับ ดูดิมันจะหันไปล็อกตรงนี้นะครับเนี่ย มันล็อกเลยนะครับ นี่รหัสรองผมจะไม่เล่นรหัสหลักนะครับ ผมกลัวโดนแบน เอามาเล่นขำๆเลยเอามาเล่นเอาไปลงแรงอะไรดันแรงก็ได้นะครับ มันไม่ต้องซีเรียสนะครับ คือผมเล่นโปรผมก็เคยลงแรงแหละแต่ผมก็เล่นแบบว่าผมก็ไม่ได้ ขึ้นแรงสูงว่าแรงเกม top หนึ่งอะไรประมาณเนี้ย2 วันผมก็โดนแบนแล้วโปรอะ ไม่คุ้มหรอกเขาเล่นรหัสหลัก <coughs> ถ้ารหัสนี้พวกนี้ยังอยู่เกิน6 โมงก็คือรอดนะครับ นี่ครับน่าจะไม่โดนแบน100%นะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับผมไม่รับประกันนะ นี่ครับล็อกหัวครับ มันเหมือนแอป DPI อะครับ ใครเคยใช้ DPI จะรู้ครับ นี่ครับ บอกเพื่อนรัก <coughs> ใครจะคอมเมนต์ว่าอะไรผมก็ไม่ว่านะครับผม ไม่ซีเรียสกับเรื่องที่ผมเล่นโปรเล่นอะไรนะ มันก็เป็นความสนุกของผมมันนะ มันก็เหมือนทำคลิปแหละครับ ถ้าผู้ชมสนุก เขาก็สนุกกันไปด้วยหมดทุกคนแหละ ล็อกดีอยู่นะล็อกดีอยู่ เพื่อนอย่างนี้ผมเออเลย แนะนำปิดตัวที่สองครับเนี่ยครับไม่ต้องเปิดเราจะได้เปิดก็ได้ครับแล้วก็ต้องลากให้สุดอยู่นะครับ ผมจะลองในปืน อะไรนะ ผมจะไม่ได้ M อะไรเนี่ยครับผมขออภัยด้วยนะครับผม โง่ครับ <laughs> คือชื่อปืนนี่จำไม่ได้สักอันนะครับ <coughs> บอดี้ไอครับ กินมันเยอะ เดี๋ยวอันนี้มันไม่ได้โปรนะ ผมรับประกันเลยนะ แต่ถ้าโดนแบนมาไม่รับประกันนะ ไม่รับประกันการโดนแบนนะ คือผมไม่ชอบรับประกันการโดนแบนไงเดี๋ยวก็โดนผมไม่ได้ อัดตัวไปหนึ่งสเต็ป โอ้ล็อกอยู่เห็นไหมครับล็อกอยู่ครับ
First blood. Double kill. Double kill.
ชนะแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นแรง 44นะฮะ ผมจะไม่เล่นแรงปกตินะครับ ผมไม่ชอบเล่นนะ <coughs> คือโปรนี้จะไม่มีที่ติดแขนนะครับดูนะครับ ที่มันติดแขนเนี่ยเสาอากาศนะฮะ ต้องไปโหลดแยกอีกนะครับ อีกแอปนะครับ มันน่าจะไม่ถึงหนึ่ง ไม่ถึงประมาณ มันไม่สูงอะครับ MB อะ ไม่ถึงอะไรด้วยซ้ำอะ มัน กากๆเองครับ ไม่ต้องซื้อเรื่องนะครับ การเล่น ตรงนี้โหลดมาเถอะครับ เพื่อความคุ้มแล้วก็เอาไปได้แรงได้แรงอะไรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณ6 โมงนะฮะ หรือประมาณ4 โมง <coughs> ขอแบบ4 โมงนิดๆหรือ4 โมงครึ่งนะครับ ผมจะมาเข้ารหัสให้ดู ถ้ายังไม่โดนแบนก็ อีก5 หรือ 1 วันนะครับ ผมก็จะมารับประกันว่ามันไม่โดนแบนแล้วแหละมั้ง ผมจะไม่กล้ารับประกันช่วงนี้นะครับ ครับมันล็อกเลยครับเห็นไหมครับ ชื่อเพื่อนแล้วก็เส้นนี้มันบังนะครับ มันเลย ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะผมขออภัยด้วยนะครับ ผมชอบใช้เช่นพวกนี้ใช้นะฮะใช้ ไม่เล่นเก่งอะไรนะครับเพราะผมเล่นแต่โปรแกรมโกงนะฮะ มันจะแหลกนิดๆนะฮะโทรศัพท์ผม เอาไม่โดนอีก โอ้โอ้โดนตัวเอง ผมนี่โง่จริงๆเลยนะโอ้อยู่ข้างบนน่ะ มันเกือบโดนระเบิดผมแล้ว โอ้โหโคตรสุดเลย <coughs> แค่นี้ครับอันนี้ก็ใช้ดีอยู่นะ <coughs> แล้วผมก็จะไปแบบว่า คือ จะไปเล่นต่อเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อให้มันไม่คลิปบรรยายผมก็จะ พูดคุยหรือพูดอะไรประมาณนี้ที่ผมรู้อะไรครับผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ รับประกันครับผมพูดอีกครั้งครับว่าอันนี้มันไม่ใช่โปรนะฮะ มันเป็น DPI เครื่องนะฮะ กดถ่ายยังวะเอาถ่ายแล้วครับ ผมจะเป็นนิดนึงนะครับนิดนึงครับ โอเคนะครับไปต่อกันเลยนะครับผมจะไปต่อในแรงที่4ตลอดเวลาเลยนะครับผม จะไปว่า จะตันแรงที่4ประมาณถึง โกแล้วผมก็จะไปเอาโปรมาเล่นแบกเพื่อนนะครับคือมันจะเป็นขยะสังคมนิดนึงนะครับโปรแต่ คือถ้าคนเขาจะเล่นมันห้ามกันไม่ได้หรอกครับการเล่นโปรการเล่นอะไรนะครับ ถ้ามันผิดใครหรือขอโทษหรือเจ็บมันใครหัวร้อนก็ขอโทษขออภัยนะครับ คือผมเป็นคนที่เล่นโปรคนหนึ่งแล้วก็แบบว่า ถ้า โดนแบบว่าคนอื่นด่าแล้วผมจะไม่ค่อยสวนนะ แต่ผมจะด่าคืนอยู่นะ ผมก็ไม่ค่อยยอมนะครับ ไม่ใช่ผมยอมคนนะ อะไรมาอะไรกลับนะครับผม โอ้ระยะประชิดไม่ได้เลยนะครับขออภัยด้วยนะครับ โอ้ขอโทษทีนะครับ ระยะประชิดน่าจะปิดตัวนี้ไว้ก่อนมั้ง ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นรหัสหลักนะครับผมเลยสุ่มเจอแต่พวกแบบว่า น่าจะนิดนึงนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็อายนะครับไม่รู้เป็นอะไรครับ
First blood.
Help me!
ไม่เชื่อเลยเพราะไม่เป็นไรครับ ก็ดูเพื่อนเล่นนะครับ คือพวกนี้เขาจะยังไม่ค่อยรู้นะครับว่าอะไรเป็นอะไร คือพวกเขาเพิ่งเล่นนะครับ ผมกลัวเวลาไปเล่นลงแรงแบบว่า ลงแรงใช้รหัสนะครับกลัวเจอโปรมาลงแรงอะที่มันเลเวล8แล้วมันก็ใช้โปรมาเล่นนะครับ คือผมไม่ว่านะครับคือผมก็เล่นโปรนะฮะ รับประกันนะครับคือผมสอนโหลดไปแล้วนะครับใครอยากเล่นก็ใน YouTube เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวชนะตอนนี้ก็จบคลิปแล้วนะครับคือเดี๋ยวชนะแบบว่าอันนี้แรงขึ้นตอนนี้ก็จบคลิปแล้ว ผมก็จะไปเล่นต่อนะครับแอปนี้มันก็ดีอยู่นะครับแต่ยิงระยะประชิดไม่แนะนำเท่าไหร่นะ ระยะไกลก็ถือว่าโอเคนะครับ <coughs> ข้างหน้าครั้งอะไรก็จะมาแจกอันอื่นนะครับแปลว่าแอปลงมอดแอปอะไรนะครับถ้าสำหรับแปลว่ามันเหมือนคลิปใครก็ขออภัยด้วยนะครับ คือผมไม่ได้ก๊อปนะ แต่ผมก็ <coughs> นี้แหละครับ คือแบบว่ามันคนเราอยากทำคลิปอยากแจกอะเนาะเผื่อใครไม่รู้ก็ให้มาดูได้นะครับ คือเพื่อนของผมเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้อะไรนะครับ แต่มันก็ชอบเล่นโปรเหมือนผมเนี่ยครับ แต่ก่อนมันไม่ได้เล่นนะครับ มันไม่ใช่โปรแกรมของเลยมันเก่งกว่าผมด้วยซ้ำอ่ะ คือมันไปเล่นโปรแล้วฝีมือมันก็ตกอ่ะ เลยต้องใช้แอปพวกนี้ช่วยอ่ะ <coughs> ผมลองปิดตัวนี้นะครับ A อะไรเนี่ย A N มา A N เปิด A N ผมใส่ฟรีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เห็นไหมครับ มันก็ล็อกแล้วนะครับ ถือว่าไม่ห่วยนะครับ การล็อกของเกมนี้นะครับ ไม่ห่วยเลยไม่ห่วยไม่ห่วย มันไม่ได้หัวแตกเพราะว่า โอ้โห ยิงไม่โดนอะไรประมาณนี้ ได้อยู่นะครับ มันได้อยู่ มันได้อยู่ มันไม่ได้หัวแตกขนาดนั้น ดูนะครับ แล้วเด็กผมเก็บสี่เลยอะ ยิงอะ <coughs> ยิงหัวสี่เลย <coughs> ผมน่าจะปิดตัวนี้ตั้งนานแล้วนะครับ คือแบบว่ามันจะเนี่ยตัวนี้ตัวที่ผมเปิดปิดสีเขียวที่ผมปิดไว้ ปิด2อันเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวถ้ามีแอปมันยังไงนะครับ ผมจะมาแจกอีกทีนะครับ ผมจำลิงก์ที่ผมไปโหลดไม่ได้แล้วผมโง่ คือแบบว่าผมไปโหลด ใน แอปอะไรผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ ที่ผม มันเป็นช่องใครไม่รู้นะครับ แต่ ที่แรกผมก็นึกว่ามันเป็นอะไรนะครับ แต่มันก็ล็อกดีนะ ผมไม่รู้ที่แรกผมเล่นไม่เป็นเลยอ่ะผมเข้ายังไม่เป็นอ่ะ โดนคอมเมนต์ด่าในเฮีย นี่มันโง่นะครับไม่เป็น ล็อกดีอยู่นะครับ แล้วล็อกดีมากนะครับ ใช้แอปนี้ก็ดีกว่าเล่นโปรนะครับ แต่ก็ไม่เชิงเล่นโปรหรอกครับ ก็เล่นโปรแหละครับ ผมอาจจะพูดเมาๆนะครับ
First blood.
มีการบ้านที่ต้องทำอยู่นะ ผมว่าจะไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะไปดันแรงสีต่อ ล็อกดีไหมครับ ล็อกดีไหมครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะ โอ้ยิงไม่โดนเลย ถ้าแบบว่าถ้าเป็นลงแรงจะไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเล่น4-4จะแนะนำอยู่นะครับ เพราะว่าคือเอาอัดตัวดีกว่าครับ แต่ถ้าใครแม่นๆการยิงหัวระยะจูบหรือระยะประชิดนะครับหรือว่าที่ผมยิงเมื่อกี้เนี่ย ใช้ดีเลยนะครับ ผมเล่นจูบไม่เป็นอะเล่นระยะประชิดไม่เป็นเลยนะครับ ผมเล่นระยะประชิดไม่เป็นเลยนะฮะ ผมยิงระยะไกลแค่นี้ก็บุญได้นะครับ คือผมชอบเจอแรงมอนนะ แต่ผมไม่ได้เจอแล้วเดี๋ยวนี้ <coughs> ให้ย้ำอีกทีนะครับ ไม่ใช่โปรนะฮะ เป็น DPI เครื่อง มันเป็น DPI โปรแกรมอะหรืออะไรนะเขาเรียก
First blood.
สามารถปิดโปรแกรมได้นะเนี่ยกดตรงกากบาทนะแต่โปรแกรมจะหายไหมก็ไม่รู้นะ หายนะครับ หายแล้วก็ มันก็ยังล็อกอยู่เหมือนเดิม แต่มันหายเฉยๆนะครับ เนี่ย แต่มันยังล็อกอยู่ได้เลยนะครับ มันยิงไม่โดนมันเลยนะ มันยังล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับ แค่แอปมันหายไปเฉยๆ ถ้าเราอยากได้ก็เราก็เปิดใหม่นะฮะ แต่ผมกลัวไปว่า ไอ้ข้างล่างครับ ที่มันเขียนว่า 2020 COT อะไรนั่นนะครับ มันจะไม่ออกนะครับ ผมกากบาทยังไงมันก็ไม่ออกนะครับ แต่ก็อดทนเล่นแม่มันในตรงนั้นเลยครับ นี่ คือมันไม่ออกจริงๆนะครับ มันว่ามันไม่ออกอะ โถที่ใครทำอย่างนะครับ ยังล็อกนะครับ อย่าคิดลึกนะอย่าคิดเยอะนะครับเล่นก็เล่นไปเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าเอาแอปออกแล้วมันไม่รู้สึกล็อกเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นไรอ่ะ <coughs> เนี่ย มันจะล็อกแบบว่ามันยิงมันตอนมันโดนตรงหัวแล้วอ่ะ โดนตรงหัวแล้วแต่มันไม่ล็อกอ่ะ แนะนำให้เปิดแอปไว้เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่เล่นเก่งๆนะครับ ก็คือเปิดเดี๋ยวปิดไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มันค่อยลากได้นะครับ แนะนำให้เปิดตัวที่ผมปิดตัวที่สองนะครับ ตัวที่ H อะไรครับนั่นนะครับ เปิดไว้เลยนะครับ แล้วก็จะเปิดเหมือนก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ครับ Silver 2ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คลิปใหม่เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ Yeah.